เดี๋ยว อันสิความมันปลูกให้เนาะ
จะได้ส่งชื่อบ่
มันหนังส่งให้
น้ำส้มเขาเจอนี่ไว้ก่อน
มีบ่บ้านเฮา ปลูก ปลูก
<laughs>
บ่มีคนเฮ็ดแซ่บเลย เดี๋ยวหลายห่วย ชิมกันก่อนนี่ ไปกินของไว้ก่อน สวัสดีครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ข้าวผัดมาม่าครับผม ครั้งแรก แต่ไปจำสูตรมาจาก YouTube ครับผม เห็นพี่เพิ่นกินกับพวกฝรั่งเพิ่น มันใส่มาม่ายี่ห้อนี้ครับ แต่ว่ามาม่ายี่ห้อนี้เข้มข้นที่สุดแล้วครับผม แซ่บมาก ชอบคือกันครับ แล้วก็ง่ายมาก มีมาม่า มีไข่ กับมีข้าว แค่นี้ครับ บ่ต้องใส่หยังเพิ่มเลย เดี๋ยวมาซิมกันครับผม แต่ก่อนอื่นผมมีเกมมาแนะนำครับผม นี่นะครับเกม Candy Tower เกมแคนดี้สุดน่ารัก เล่นสนุกครับผม ในช่วงที่ต้องอยู่บ้านเหงาๆแบบนี้ครับผม เกมนี้พิเศษตรงที่พอยต์หรือคะแนนในเกมสามารถนำไปแลกเป็นเงินจริงได้ในทุกคน เงินรางวัลของเกม Candy Tower สามารถแลกรางวัลได้สูงสุด 100,000 บาท จะเล่นในคอมหรือมือถือหรือ Android iOS สามารถเล่นได้หมดเลย ภาพคมชัดไม่กระตุกด้วย สมัครสมาชิกฟรีถึงเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับผม แอดไลน์ไปที่ @VIP212 ครับผม ทักเข้าไปที่ไลน์แอดหาแอดมินว่าต้องการเล่นเกม Candy Tower แอดมินก็จะตอบกลับมาพร้อมส่งเกมให้เล่น กรุณากรอกรายละเอียดที่ต้องการให้เงินเข้าที่ไหน แค่นี้ก็จะได้เล่นนะครับ อย่าลืมนะครับ เกม Candy Tower เล่นได้เงิน แอดไลน์มาที่ @VIP212 เท่านั้น เกือบลืมครับ เกมนี้ถ้าเล่นไม่เป็นมีแอดมินสอนใน YouTube เป็นแบบคลิป และแอดมินคุยกับเราตัวต่อตัวตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมแซ่บ นี่บอกครับ ไข่ผมยังบ่ให้แตกมากเลย ชอบแบบนี้ครับ ยังเป็นก้อนเป็นก้อน แถมมีกุ้งแห้งด้วย อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ลองเฮ็ดกินบ้างครับ แซ่บมาก ตัวต้มยำกุ้งนี่เป็น กินเข้าไปมันอยู่ท้องดีครับผม สบายท้องเลย คือมาม่าบะหมี่พวกเกาหลีครับ สังเกตเขาจะกินแบบอยู่บ้าน อยู่ได้เลย เติมแต่น้ำร้อน พวกขนมปังน้ำอัดลมบางเทื่อก็กินบ่อยู่ท้องนะครับ แต่อันนี้สบาย ใส่ไข่ลงไปหน่วยหนึ่งแฮงมากมายมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ได้รสอมตะแบบนี้ ต้มยำกุ้ง สูตรผมต้องร้อนแรง เอาน้ำลงไป ไทยหอม ข้าวผัดธรรมดามันขาดพริกไทยไม่ได้นะครับผม ทำข้าวผัดต้องมีพริกไทยใส่ ความเข้มข้นนี่ อยากเติมน้ำปลาก็ได้ แต่ผมว่ามันแซ่บมากแล้ว ดีมาก เมนูนะ มันคือว่าสิออกมาแซ่บอ่ะเนี่ย ข้าวกับเส้นนี่ไปด้วยกันแบบ นุ่มละมุนเข้ากัน อาจจะเป็นเพราะเส้นยี่ห้อนี้ด้วย ไข่เป็ดประเทศนี้จะออกแบบแข็งๆ เนื้อเยอะๆ ยังฮ้อนอยู่ครับผม ความร้อนดาดลิ้น เมื่อกี้นะน้องเอิญมาแวะเล่นนำ กำลังเฮ็ดธุรกิจแบบปลูกสมุนไพร ชาเขียวครับผม น้องเขาเก่งครับผม ฝีมือ เฮ็ดถูกกฎหมาย ให้ได้เป็นอาชีพด้วย ไข่แดงๆ ที่นี่ กุ้งโดดนี้ซ้ำหนึ่งตัว ลองดูครับผม มันต้องมีหมูเลยเมนูนี้ กุ้งแห้งก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่ใส่ลงไปแล้วแซ่บมาก ตอนนี้กำลังเอาทรายมาลงครับ ข้างหลังของทราย แล้วก็ปูนมาแล้ว หาแต่ช่างมาหา เขาจะมามื้อนี้แหละ แซ่บมาก ตักไข่เคลือบๆ แบบแซ่บมาก มหาศาลจริงๆ ครับผม เด็กน้อยแฮ่งจะถืกใจครับ สุดยอดเลยเนี่ย มันจะคือเขากินมาม่าดิบเด่นเนี่ย แต่มันแซ่บกว่ามันอีก มันสิสุกมาผุๆ จักหน่อย คือผ่านน้ำร้อนแล้วนี่แฮ่งแซ่บคัก สูตรเพิ่นก็ตามที่แรกแหละครับผม ขยี้ขยี้ แช่น้ำใส่เครื่องปรุงธรรมดาก่อน น้ำมันมันเฮาจั่งมาผัดใส่ไข่ สุด เป็นการรังสรรค์เมนูมาม่าอีกแบบหนึ่งเลย แบบแซ่บมากเลย ยอมรับ ไปแล้วครับผม ถ่ายคำใหญ่ๆ อร่อยมากจริง ไม่อยากรู้ลองเลย กินง่ายมาก ไปแล้วครับผม นี่ครับ